สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำ DIY อ่า ขวดน้ำดื่มนะคะ ที่เราทาน อ่า เหลือนะ ไม่ว่าขวดเล็กขวดใหญ่นะคะ เตรียมไว้สัก ห้า ขวดนะคะ แล้วตัดหัวตัดท้ายนะคะ อ่า แล้วก็ใช้ที่รัดอะนะคะ อ่า เข็มขัดที่เป็นที่รัดอะนะคะ เขาเรียกหนวดกุ้งเนาะ รัดมัดมัดคู่กับไม้แขวนผ้าแบบนี้ตามรูปนะคะ ถ้าใครไม่มีที่รัดก็ใช้ลวดก็ได้นะคะ นะคะ รัดติดติดกันเป็นแบบนี้นะคะ ห้า อันนะคะ เห็นไหมคะ มีประโยชน์มากๆนะคะ เอาใส่ผ้าเช็ดหน้า ผ้าได้ทุกชนิด ผ้าเช็ดมือ หรืออะไรก็ได้ กระดาษ หรืออะไรก็ได้อะค่ะ ทุกอย่างที่เราจะเอานำไปดัดแปลง แต่ว่าแอดใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้กับผ้าค่ะ และใน และในห้องครัวแอดก็ใช้ในผ้าเช็ดมือต่างๆ ผ้าเช็ดจานเช็ดช้อนนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ อ่า ขอให้ทุกท่านลองทำตามดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้าชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วเอามาโชว์กันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ